สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาชมสวน แบบพอเพียงครับ เพิ่งกำลังเพิ่งเริ่มทำ ก็ขุดบ่อไว้เลี้ยงปลาเจาะแผงโซลาร์เซลล์ ว่าไฟยังไม่มาครับ ก็ทำแบบพอเพียงมีปลูก เริ่มปลูกเขาะปลูก ชะอม ต้นไม้ที่อะไรที่กินได้ ก็กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน ทำแบบคนงบน้อยครับ ค่อยๆทำไป นี่ครับ พาชมบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีมากเลยครับแถวนี้ทุ่งนาเขียวชอุ่ม มีสะพานไม้ไผ่ ทำไว้แบบแบบโคกหนองนา ช่วงนี้บรรยากาศเย็นสบายลมเย็นสบายครับ ปลา ปลาก็เริ่มโตแล้วครับ ปล่อยไว้สี่ห้าร้อยตัว ปลานิลปลาตะเพียนทับทิม เดินดูไปเรื่อยๆครับ ว่าจะปลูกกระท่อมเล็กๆสักหลังหนึ่ง มาอยู่ นอน เอาอากาศเย็นๆ จะพาไปดูฝั่งโน้นเลยครับฝั่งโน้นก็จะเริ่มปลูกกล้วย มะพร้าวขนุน นี่ครับใบแมงลักงามเลยครับ นี่ครับส้มโอ ส้มโอโดนแมลงกัด ใบพรุนหมดแล้ว พออยู่ใกล้ทุ่งนาครับแมลงเยอะแมลงปีกแข็ง แต่จะไม่ใช้สารเคมีครับใช้แต่ น้ำส้มควันไม้ มาฉีดพ่น นี่ขนุนครับสวยมากขนุน นี่ กล้วย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่ทุเรียนครับทุเรียนมันรอดหรือเปล่าไม่รู้ครับ เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มทำ ค่อยๆทำ นี่ครับ ด้านฝั่งโน้นก็มีอะโวคาโดสองต้น มะพร้าว เพิ่งปลูก มะม่วง มี ครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ปลูกต้นคูนต้น มะขาม ต้นมะยม ครับ เพิ่งเริ่มปลูกแล้วตรงกลางตรงนี้ตรงรถจอดนะครับว่าจะปลูก บ้านหลังเล็กๆตอนนี้ทำห้องน้ำไว้ห้องนึง ไว้เวลามาปลูกมารดน้ำต้นไม้จะได้ วันหยุด มาอยู่ได้ทั้งวันก็มีห้องน้ำ ครับผมบรรยากาศทั่วไปก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอ ต้นมงต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มกว่านี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ ให้ด้วยนะครับ กับน้องสปายวาไรตี้สวัสดีครับ